สวัสดีและขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเช้านี้ที่นครพนมค่ะ พบกันเช้าวันนี้วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เช้านี้อยู่กับดิฉันภาวินีเทพคำรามนะคะ คุณผู้ฟังคะประเทศไทยและประเทศซาอุดิอาระเบียค่ะ ได้ร่วมมือด้านการค้าการเกษตรปศุสัตว์และความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนโดยเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่ นาฬิกานะคะ ดอกเตอร์มายิด บินอับดุลเลาะห์ อันกอซอบี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์แห่งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย ได้เข้าเยี่ยมคารวะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี ในโอกาสที่เยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ในฐานะแขกของกระทรวงพาณิชย์ที่ห้องสีงาช้างตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลค่ะ ซึ่งทั้งสองฝ่ายได้เห็นพ้องกระชับความร่วมมือทั้งในระดับรัฐบาล ระดับกระทรวงและหน่วยงานของรัฐบาล ระหว่างประเทศไทยและประเทศซาอุดิอาระเบีย เพื่อร่วมกันแสวงหาแนวทางความร่วมมือที่มีศักยภาพระหว่างกัน ผ่านการแลกเปลี่ยนการเยือนและหารือ โดยมุ่งมั่นที่ผลลัพธ์ ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของซาอุดิอาระเบียนะคะหวังว่าผู้บริหารระดับกระทรวงและหน่วยงานของไทยจะเดินทางเยือนซาอุดิอาระเบีย เพื่อหารือถึงแนวทางความร่วมมือมากยิ่งขึ้นในอนาคตค่ะ คุณผู้ฟังคะสำหรับความร่วมมือระหว่างภาคเอกชน นายกรัฐมนตรีนั้นยินดีส่งเสริมความร่วมมือในสาขาการเกษตรและปศุสัตว์ ซึ่งประเทศไทยของเรานั้นมีความเชี่ยวชาญ โดยการหารือกับกองทุนเพื่อการลงทุนสาธารณะบริษัทด้านการเกษตรและปศุสัตว์ของซาอุดิอาระเบียในระหว่างเดินทางเข้าร่วมประชุมอาเซียน จี ซี ซี ที่ซาอุดิอาระเบียปีที่ผ่านมาค่ะ ทำให้ทั้งสองฝ่ายมีผลที่คืบหน้าเป็นรูปธรรม แล้วก็หวังว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะร่วมกันหารือเกี่ยวกับแผนการลงทุนระหว่างกันเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ เมื่อพูดถึงความร่วมมือระหว่างประชาชนปีที่ผ่านมานะคะชาวซาอุดิอาระเบียนั้นเดินทางมาท่องเที่ยวที่ประเทศไทยเพิ่มมากขึ้น สะท้อนให้เห็นว่าประเทศไทยของเรานั้นมีศักยภาพด้านการท่องเที่ยว ระหว่างไทยและซาอุดิอาระเบียที่สามารถเติบโตได้อีกมากในอนาคตค่ะ หวังว่าทั้งสองฝ่ายจะสามารถขับเคลื่อนความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวให้ใกล้ชิดได้มากยิ่งขึ้นนะคะขณะที่เรื่องของการเกษตรในประเทศไทยของเราค่ะเมื่อวันก่อนท่านนายกเศรษฐานะคะ ท่านก็ได้เรียกกระทรวงพาณิชย์ แล้วก็กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้าไปพบนะคะ เพื่อที่จะหารือแนวทางในเรื่องของการผลักดันและก็ส่งเสริมเรื่องของภาคการเกษตรค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะบอกว่านอกจากพืชหลักจำพวกข้าว ยางพารา อ้อยที่รัฐบาลพยายามจะยกระดับให้ราคาสูงขึ้นนะคะ ก็ยังต้องการส่งเสริมพืชรอง อย่างเช่นหอมแดงและลำไยค่ะ ที่จะช่วยเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรทั่วประเทศด้วย ซึ่งท่านบอกว่าประเทศไทยของเรานะคะ มีความพร้อมในการเพาะปลูกพืชรองหลายชนิด จึงได้เชิญทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงพาณิชย์ มาวางแนวทางเพื่อส่งเสริมพืชรอง ทั้งในด้านของอุปสงค์และอุปทานให้มีความสอดคล้องกัน รวมถึงการนำเทคโนโลยีมาพัฒนาสายพันธุ์ที่เหมาะสม ตลอดจนการผลักดันให้มีการเปิดตลาดในต่างประเทศให้มากขึ้นนั่นเองค่ะ นายกรัฐมนตรีนะคะยังทิ้งท้ายบอกว่าภาคการเกษตรนั้นคือวิถีคือชีวิตของคนไทย ถ้าหากมีการบริหารจัดการและพัฒนาให้ดี มีการยกระดับราคาที่ต้องทำให้ได้ และชาวสวนชาวไร่ ทั้งพืชหลักพืชรองต้องมีโอกาสรวยค่ะและอีกหนึ่งเรื่องพอพูดถึงเรื่องผลผลิตทางการเกษตรนะคะ จะไม่พูดเรื่องนี้ไม่ได้เลยค่ะ หลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ลงพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด ก็ได้รับของฝากเป็นข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีก็เลยโพสต์รูปโชว์เลยนะคะว่าได้เอาข้าวที่ชาวบ้านเอามาฝากนั้นได้หุงเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนบนตึกไทยคู่ฟ้าได้ชิมพร้อมกันค่ะ ซึ่งพอท่านนายกชิมแล้วท่านก็บอกว่าข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาของจังหวัดร้อยเอ็ดนั้น ถือว่าคุณภาพดีมีกลิ่นหอม เม็ดเรียงสวยที่สำคัญก็คือรสชาติดี สมกับเป็นสินค้าขึ้นชื่อของจังหวัดค่ะ ซึ่งในส่วนของการพัฒนานะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าได้ทำเรื่องของการพัฒนาแพ็กเกจเพื่อช่วยกันประชาสัมพันธ์ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศ รวมถึงการหาตลาดใหม่ๆด้วยค่ะ ท่านยังทิ้งท้ายนะคะบอกว่าข้าวดีขนาดนี้รายได้ของพี่น้องเกษตรกรก็ต้องดีด้วยค่ะนี่คือหลากหลายเรื่องราวนะคะ ของการพัฒนาประเทศไทยภายใต้การนำของนายกเศรษฐาทวีสิน ที่หยิบมาฝากคุณผู้ฟังกับเช้านี้ที่นครพนมค่ะ พบกันอีกครั้งในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้ลาคุณผู้ฟังไปแล้วสวัสดีค่ะ